วันนี้เชฟเอ็มจากเข้าครัวกับ ยู เอฟ เอ็ม จะพาทุกคนไปทำเมนู วูปปี้พาย Red Velvet ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย แป้งที่เชฟเอ็มเลือกใช้ในครั้งนี้คือแป้งสาลีอเนกประสงค์ ยู เอฟ เอ็ม ตราว่าว ใช้ทำได้ทั้งขนมและอาหารคาว คุณภาพทุกถุงวางใจได้เหมือนเดิม เริ่มแรกร่อนแป้งสาลีอเนกประสงค์ตราว่าว ผงโกโก้ เกลือ และเบกกิ้งโซดาเข้าด้วยกัน แล้วพักไว้ ต่อมาตีเนยจืดให้อ่อนตัว เติมน้ำตาลทรายและตีให้เข้ากัน ระหว่างนั้นเทน้ำมะนาวผสมกับนมสด แล้วพักไว้ เติมไข่ไก่และกลิ่นวานิลาลงไป ตีผสมให้เข้ากัน จากนั้นทยอยใส่ส่วนผสมของแป้งแบ่งเป็นสามครั้ง แล้วเทนมสดผสมกับน้ำมะนาว ตามด้วยสีผสมอาหาร ตีผสมจนเป็นเนื้อเดียวกัน ใส่ถุงบีบและบีบเป็นวงกลมขนาดตามชอบ นำเข้าอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด นาที ส่วนผสมไส้ครีมชีส เริ่มแรกตีครีมชีสให้อ่อนตัว จากนั้นเติมน้ำตาลไอซิ่งลงไป ผสมจนเนื้อเนียน แล้วทยอยใส่ลิสโกเลเบล ตีจนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อขนมคลายร้อนแล้วบีบไส้ที่ทำเตรียมไว้ลงไป แล้วนำมาประกบกัน เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว เมนูวูปปี้พาย Red Velvet อร่อยเนื้อละมุน